สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
今度一緒に旅行でもどう？友達なら普通のことよね。
โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม KonoSuba Fantastic Day กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเปิดกาชาเกม KonoSuba ครับ เพราะล่าสุดนะครับ KonoSuba เนี่ยมันมีอัปเดตกิจกรรมใหม่นะครับ ฉลองครบ 7 ล้านดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งมันอัปเดตเข้ามาพร้อมกันถึง 2 ตู้เลยนะ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าทั้ง 2 ตู้นี้เนี่ยมีดียังไงบ้างนะครับ แต่ที่เด็ดของวันนี้เกม KonoSuba นะครับเขามีฉลองตรุษจีนด้วยเพื่อนๆ เพียงแค่เราล็อกอินเข้ามาในเกมนะครับ เราก็จะได้รับเพชรฟรีๆ 2,022 เม็ดด้วยนะ เพราะฉะนั้นใครที่เล่นเกม KonoSuba อยู่นะครับ ยังไม่ได้ล็อกอินวันนี้ อย่าลืมล็อกอินเข้ามากันด้วยนะ ก็ตรงนี้เนี่ยผมก็ <laughs> รับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถมาดูประวัติได้นะ นี่ครับ นี่นะ ของฟรีแบบนี้ก็ไม่อยากให้เพื่อนๆพลาดนะครับ ต่อมาครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตู้ที่อัปเดตเข้ามากันเลยดีกว่า จริงๆมันมีตู้ตัวละครมีดกับตัวละครหอกนะครับ อัปเดตเข้ามาด้วยนะ สามารถเปิดได้ 2 ครั้งนะครับ ครั้งละ 2,000 เพชร แล้วก็จะมีแถมเนื้อให้ครั้งละ 5 ชิ้นด้วยนะ แต่ตู้นี้นะครับ ถ้าเกิดพูดตามตรงแล้ว ผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะว่าตัวละครในตู้เนี่ยมันไม่ใช่ตัวละคร limited นะครับ เพราะฉะนั้นข้ามได้ข้ามนะสำหรับตู้ที่ผมจะมาเปิดในวันนี้นะครับ จะเป็นตู้นี้เพื่อนๆ ฉลอง 7,770,000 ดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งตู้นี้มันก็อยู่อีกประมาณ 10 วันเลยนะครับ ที่สำคัญราคาเนี่ยมันถูกมากเพื่อนๆ เพียงแค่ 700 เพชรนะครับ แล้วก็ได้ตัวละครการันตี 4 ดาวชัวร์ๆ1ตัวนะ แต่ว่า line up ในตู้เนี่ยก็จะเป็นตัวละครที่ไม่ limit ทั้งหมดนะครับ ที่อัปเดตเข้าเกมมาตั้งแต่เปิดเซิร์ฟนะ ก็สำหรับข้อเสียของตู้นี้นะครับ มีเพียงอย่างเดียวมั้ง คือมันจะต้องใช้เพชรเติมนะครับ <laughs> เราไม่สามารถใช้เพชรฟรีได้นะสำหรับตู้นี้นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตู้นะครับ ที่มันเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นตู้นี้ครับ ฉลอง 7,770,000 ดาวน์โหลดเหมือนกันนะครับ แต่ว่าตู้นี้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับตู้ที่แล้วครับ ตู้ที่แล้วเนี่ยมันจะเป็นการันตีตัวละคร 4 ดาวแน่ๆ 1 ตัวใช่ไหมแต่ว่าตู้นี้เนี่ยเขาบอกว่ามันจะมีลอตเตอรี่นะครับให้เราสุ่มนะ ซึ่งของรางวัลนะครับ ต้องบอกว่าโคตรเด็ดเพื่อนๆ เกลือสุดในตู้นะครับก็จะเป็นไอ้ผลึก 3 สีนี้เนี่ยคือโอกาสรวมแล้วเนี่ยมันก็ 72% นะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าถ้าเกิดเราโชคดีได้รางวัลใหญ่นะครับ บอกเลยว่าโคตรโคตรคุ้มนะ อย่าง Cat Ear Relief นะครับ อันนี้เนี่ยมีเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับ Skill Potion ได้ใช้อยู่แล้ว ตัวการันตี4ดาวก็เก็บไว้ใช้ในอนาคตได้นะครับ แล้วก็รางวัลใหญ่สุดๆ ถ้าเกิดดวงดีนะ ไม่แน่วันนี้ผมอาจจะได้ก็ได้นะ เพชรถึง 7,777 เม็ดเลยครับ แน่นอนตู้นี้นะครับเงื่อนไขเหมือนตู้ที่แล้วเลยเพื่อนๆมันจะต้องใช้เพชรเติมเปิดเท่านั้นนะถ้าพูดถึงในเรื่องของความคุ้มค่านะครับเอาจริงมันโคตรคุ้มนะเพื่อนๆเพราะว่า เปิดกาชาเนี่ยปกติเราเสียทีละ 3,000 ใช่ไหมอันนี้เสียเพียงแค่700เท่านั้นนะครับแต่ว่า rate เนี่ยมันก็ไม่ได้คูณเพิ่มแต่อย่างใดนะเป็นเหมือน rate เปิดปกติเลยครับมา ก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาลุยเลยดีกว่าเริ่มจากตู้การันตี4ดาวก่อนครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับมา3 2 1ไปครับ
冒険があなたを待っていますよ。
โอเค โชมุสเกะมาด้วยนะครับ เอาจริงตัวไม่ limited ที่ผมอยากได้ก็เยอะนะโอ้โหอันนี้เกลือนะ <laughs> คือถ้าเกิดได้ตัวเดียวนี่คือเกลือครับ
みんなが元気になり
มา ผมเปิดลืมให้เพื่อนๆดูนะว่าผมอยากได้ตัวอะไรนะครับก็เดี๋ยวจบอันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปเช็คตัวละคร
汝悩める子。君のパーティーに。
ก่อนละกันว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับ
最弱色の
ถ้าเป็นไม่ได้เนี่ยเอาจริงก็อยากได้คริสตัวใหม่เหมือนกันนะ
最弱色の。
แต่ว่าได้เล่นหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องนึงนะครับ
いろいろおし。
เมลิซ่านะครับ
クルセイダーとして。
ดักเนต เซชิลี่ น่าจะใกล้แล้วนะ โห double เซชิลี่ครับเอาจริง
今日はところてんスライムの気分です。
ขออย่างเดียวนะเซชิลี่นะครับอย่ามานะอย่ามา3 2 1มา
このスバ
เฮ้ย aqua
露天風呂で飲む一杯は格別ね。
โอเค aqua onzen นะครับ โอ้โหเอาจริงเกือบจะดีแล้วคือ aqua เนี่ยผมขาดตัวธรรมดานะ onzen เนี่ยได้มาบ่อยมากครับ
このスバ。
โอเคก็มาดูตัวละครที่ผมยังไม่มีหน่อยละกันสำหรับตัวละครที่ยังไม่มีนะครับตอนนี้ที่อยู่ในตู้นี้ด้วยนะก็จะมีเป็น aqua นะครับตัวธรรมดานะแล้วก็ megumin ปีใหม่เนี่ยมันไม่ใช่นะครับเป็น limited นะของปีใหม่ Darknet onzen นะครับยังไม่มีนะแล้วก็มีคริสตัวใหม่นะครับอันนี้เพิ่งอัปเดตล่าสุดนะ เป็นคริสใส่ชุดกันหนาวนะครับน้อง iris นะครับอันนี้ยังไม่มีเหมือนกันอยากได้ครับน้อง iris เก่งมากรวมไปถึง mitsurugi นะครับทั้ง2ตัวเลยโดยเฉพาะธาตุดินเนี่ยอยากจะได้เป็นพิเศษนะครับ แล้วก็มีตัวอะไรอีกอันนี้เอริกา3ดาวนะครับ โอเคมีเพียงแค่นี้นะก็สำหรับตัวที่ยังไม่มีเนี่ยผมอยากได้ mitsurugi ดินนะครับ iris สายฟ้าคริสสายฟ้านะครับแล้วก็ aqua ปกตินะ4ตัวนี้นะครับ
このスバ。
มาครับเราก็มาสุ่มกันต่อนะ พร้อมแล้วก็ไปเลยครับ3 2 1มา เฮ้ย
冒険があなたを待っていますよ。
โอเคครับอันนี้การันตีแล้วเพื่อนๆมากี่ตัว1โอเค1ใบนะครับมา ขอร้องขอร้อง
この探検
1ใน 4ตัวที่อยากได้ทีเอริกานะครับ
シュワシュワで
ดัส โหถ้าได้นี่จะฟินมากเลยนะ
玉の球根が。
แล้วก็ของรางวัลเนี่ยขอเป็นเพชรแล้วกัน
うまいもん探しに行く。
7,777 นะครับ ถ้าเปิดได้เนี่ยคือคุ้มเลยนะ
君のパーティーに入ってあげようか。
ที่เปิดมาทั้งหมดนี่คือคืนทุนเลยนะมา
konosuba。俺は
เฮ้ย โอเค
世界を救う勇者。
kazuma ตัวนี้ผมว่าได้อยู่นะครับ
勇者
kazuma เขาเรียกอะไรการแสดงนะ
佐藤和馬だ。
โอเค เรียบร้อยครับ kazuma แล้ววันที่หนึ่ง สีดำไม่น่ารอด บอกเลย <laughs> สีดำนี่ผมคุ้นๆมาตั้งแต่ปีใหม่นะไอ้ ลอตเตอรี่ปีใหม่อ่ะคือผมได้ลูกดำทั้งหมดเลยนะครับที่เขาแจกตั๋วมานะไม่เคยได้สีอื่นเลย
このスバ
ไม่เป็นไรครับเรายังเหลืออีกนะไปต่อครับมา เฮ้ย
素晴らしいステータスの持ち主です。
โอเคครับโอเคครับ เดี๋ยวอันนี้มันการันตีหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อันนี้มันการันตีหรือเปล่ามา
あまりの強大。
เมกุมิน
遠慮するな。
dark เน็ตนะครับ โหจริงของทูอย่างเงี้ยดวงดีนะ
ライバルに遅れ。
ยุน เอลิกาตัวใหม่ผมก็ยังไม่ได้นะครับ3ดาวก็อยากได้เหมือนกันนะ ถ้าได้จากตรงนี้ก็ถือว่าดีนะครับ
狙った財宝は
ใบต่อไปใบต่อไปมา
迷える魂。
3 2 1ฮึบ
このスバ、
เฮ้ยไอ้วิช
静かにしてくださいね。皆さん眠っているようですから。
โอ้โหวิชุดนอนนะครับวิชุดนอนนี่ไม่น่าได้ใช้นะเพื่อนๆวิชุดนอนไม่ค่อยเก่งครับเพราะว่าท่าโจมตีปกติของวิชเนี่ยมันไม่ใช่ ท่านะวิชุดนอน โอเคครับอันนี้ก็เกลือนะ
このスバ。
มาไปต่อครับ ฮึบ
パーティーメンバーの募集はあちらです。
อันนี้น่าจะไม่รอดอันนี้น่าจะไม่รอด3ดาวแน่ๆ โอเคครับไม่เป็นไร ถือว่าได้2ทีติดก็เยอะอยู่นะ มาอันนี้แหละอย่าดำ โอ้โหครบ3สีเลยเดี๋ยวไอ้ลูกแก้ว
このスバ。
เอาจริงขอรางวัลอื่นหน่อยครับที่ไม่ใช่ลูกแก้ว3ลูกนะได้โปรดอันไหนก็คือดีหมดนะจริงๆมา ไปครับ
パーティーメンバーの募集はあちらです。
อันนี้ต้องลุ้นอันนี้ต้องลุ้น ลุงทีลุงขอสักใบเอ้ย โอเคครับได้1ใบนะมา
君のパーティーにはい。
เฮ้ยเอาจริงดวงวันนี้ผมไม่แย่เนี่ย <laughs> มีเกมไหนให้เปิดอีกไหมเนี่ยกาชาวันนี้
クルセイダー。
megumin นะครับและ
こんな寒さ、爆裂も。
ขอเถอะ ได้โปรด
konosuba。男なら温泉に来たからには
ดัต onzen นะครับ
やらなきゃならねえことがあるんだ。
เอาจริงดัต onzen ไม่ค่อยดีนะคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากได้yunyun onzen มากกว่านะครับที่ผมตั้งไว้นะ ดัตนี่ได้มาหลายตัวละโอ้โหสีดำไม่น่ารอด โอเค
このズバ。
เอาจริงดัตเนี่ยคือผมเปิดรู้สึกว่าน่าจะได้มา3หรือ4ตัวแล้วนะครับ <laughs> ไอ้ดัตตัวนั้นนะมาไปต่อครับฮึบ
パーティーメンバーの募集はあちらです。
ได้ไหมได้ไหม เอาจริงอยากเห็นสีลุงอยากเห็นสีลุง มาที โอเคครับเรียบร้อย รอบนี้ไม่รอด ลูกแก้วโอ้โหดำอีกแล้ววะ เดี๋ยว7ทีมันจะสีดำหมดเลยเหรอ
KonoSuba。
2ทีสุดท้ายครับมา
ようこそ
โอ้โหเดี๋ยว
冒険者ギルドへ。
<laughs> ยิ่งเปิดทำไมรู้สึก ยิ่งถดถอยนะครับคนในโรงเตี๊ยมหายไปไหนหมด โอเค ไปเลยครับ ขอเถอะลูกแก้ว โอเค
KonoSuba。
มาเพื่อนๆครั้งสุดท้ายนะครับเราต้องจริงจังหน่อย เดี๋ยวผมเล็งก่อนเดี๋ยวผมเล็ง เดี๋ยวรอเป็นหน้าคริสเด้งมานะครับ โอเคนี่แหละเป็นประกาย
パーティーメンバーの募集はあちらです。
ได้ไหมได้ไหม ลุงทีปิดสวยๆปิดสวยๆลุงโอ้โหเดี๋ยว โอ้ สีทองเยอะจัดครับมา
さあ。
ไม่เป็นไรรุ่นน้องเอลิกะก็ได้นะมีไหมมีไหม เอลิกะตัวใหม่นะครับเอลิกะตัวใหม่
消えちゃう。
ก็เปิดทั้งหมด7ทีนะครับได้มา3ตัวก็ไม่แย่นะผมว่าแต่แค่ได้ตัวที่ไม่ได้ใช้เท่านั้นครับ <laughs> มีไหมเอลิกะ
汝迷える魂。エリス教徒から
มีแต่เซชิลี่นะครับ
普段から軽装。
เหลืออีกตัวหนึ่งนะสีทอง
この探検
ไม่ใช่ตัวนี้ ตัวสุดท้ายเลยมั้งมา เอลิกะมาที่ โอ้โห
冬勝負に遭遇したら黙って土下座してやり過ごすんだ。
kazuma ครับ เรียบร้อยครับเกลือนะอันนี้อย่าเกลือได้โปรด โอเค ก็มันมาตรวจดูของรางวัลย้อนหลังได้นะเพื่อนๆนี่ครับของรางวัล7ครั้งนะครับที่ผมได้นะ บอกเลยว่าเหมือนลอตเตอรี่ปีใหม่เลยครับโอเค เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ